สวัสดีครับพี่น้องทัติพันธ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเจริญจามเหล่าในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับก็วันนี้ก็ผมมีข่าวที่กะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ นะครับก็ได้ร่วมกันเป็นกับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับที่ในลอยกอและกะยานะครับที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องเมนอ่องนะครับที่หมู่บ้านของว่าและจังหวัดพลูโชนะครับแต่กองทัพเมนอ่องที่ได้เสริมทัพเข้ามาที่ในจังหวัดพลูโชก็ได้เสริมกำลังเข้ามาประมาณเจ็ดร้อยนายได้นะครับก็ตอนนี้ยังตึงกำลังก็ได้ปะทะกันอย่างต่อเนื่องกับกองกำลัง เค เอ็น ดี เอฟ และ เค พี ดี เอฟ และ พี ดี เอฟ เค เอ กลุ่มกองกำลังกะเหรี่ยงแดงกะเหรี่ยงนีที่ในพื้นที่พาลูโชนะครับก็เข้ามาในหมู่บ้านของว่านะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้เสริมกำลังขึ้นมาทางภาคใต้นะครับก็เข้ามาที่ในหมู่บ้านของกะตะนะครับก็ได้มาเกิดการประทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน เค เอ็น ดี เอฟ นะครับที่ในหมู่บ้านของว่าที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่มาประจำการและเสริมกำลังเข้ามาเพิ่มนั้นและมีกลุ่มกองกำลัง เค พี ดี เอฟ เข้าไปชุ่มโจมตีและบางระเบิดต่างๆตามหมู่บ้านทำให้ลูกน้องเมียนอ่องไล่ล้มตายห้านายและบาดเจ็บอีกสิบเอ็ดรายเช่นกันนะครับกลุ่มกองกำลัง เค เอ็น พี เอฟ ก็ได้เสียชีวิตไปสามรายและบาดเจ็บสี่รายเช่นกันนะครับแล้วฝ่ายกองกำลัง เค เอ็น ดี เอฟ และ เค พี ดี เอฟ ได้ร่วมกันโจมตีกองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่ได้บุกรุกเข้ามาในจังหวัดพาลูโชที่ในพื้นที่กระเดงกระเดนีของรัฐกยาไลก่อนะครับก็ทำให้ กองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่ประจำการในพื้นที่และที่เสริมการเข้ามาในพื้นที่ไล่โลนทุ่มโจมตีและกระหน่ำยิงอย่างหนักนะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่พักอาศัยในหมู่บ้านได้ตื่นกระหนกตกใจกันและพากันหนีออกจากหมู่บ้านเป็นจำนวนมากนะครับช่วงเวลานี้ก็เป็นในเวลาโจมตีกันและกระหน่ำยิงกันอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เก้าโมงถึงมาสิบโมงนะครับก็ได้โจมตีกันอย่างต่อเนื่องและทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องเมียนอ่องได้ยิงปืนคกเข้ามาในพื้นที่ของหมู่บ้านของว่าอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่ในบ้านของบ้านได้ถูกไฟไหม้ไปสิบกว่าหลังนะครับก็พี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับและไม่มีใครไล่เสียชีวิตนะครับแต่ฝ่ายกองทัพเมียนอ่องคิดว่าจะทำลายทุกอย่างที่ในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนที่เป็นบ้านของว่าให้ได้มากที่สุดนะครับแต่กลุ่มกองกำลัง เค เอ็น พี เอฟ นะครับก็ได้การลูกน้องเมียนอ่องได้อย่างแม่นยำนะครับที่เป็นกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับ แล้วมีการทุ่นระเบิดต่างๆทางเข้าของหมู่บ้านของว่าและที่ในจังหวัดพาลูโชนะครับก็ทำให้ลูกน้องเมียนอ่องไม่สามารถเข้ามาได้ในหมู่บ้านของว่าอีกครั้งนะครับ เค เอ็น ที เอฟ นะครับก็ได้ดักซุ่มโจมตีตามภูเขาต่างๆและตามป่าต่างๆที่มีทางเข้าของหมู่บ้านของบ้าและทำให้ทหารลูกน้องมินอ่องที่ได้มาตามภาคพื้นดินและเดินตามป่าต่างๆกำลังทหารแปดสิบกว่านายที่ได้มาถูกวงล้อมของกองกำลัง เค เอ็น ที เอฟ และ เค เอ และและ เค พี ดี เอฟ นะครับที่เป็นกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวดอยนะครับแล้วในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงก็ได้มีกองกำลังผสมที่เข้าไปโจมตีกองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่มาประจำการและรัฐตะเวนที่เป็นกองทัพคามายาหนึ่งสองหนึ่งที่มาจากภาคทะกายและเข้ามาทางจังหวัดตะตะนะครับก็เป็นจังหวัดกะตะที่จะเข้ามาสู่โจมตีในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงกะยาและลอยก่อนะครับที่เป็นในหมู่บ้านตีเปาะและบ้านต่อกูนะครับก็ได้ถูกกองทัพลูกน้องเมียนอ่องได้บุกรุกเข้ามาและมาเจอกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและชาวกะเหรี่ยง เค เอ็น ที เอฟ เค เอ ได้กระหน่ำยิงโจมตีอย่างหนักนะครับก็ถูกทุ่นระเบิดที่ได้หลักไว้ตามท้องถนนประมาณสามลูกได้นะครับกองทัพเมียนอ่องที่กำลังเดินมาตามภาคพื้นดินในป่ากล้วยและพื้นที่ต่างๆที่มีการวางทุ่นระเบิดและทางเข้าของหมู่บ้านที่เปาะนะครับแล้วกลุ่มกองกำลัง เค เอ็น ที เอฟ และ เค เอ ได้วางกองกำลังไว้ประมาณสามร้อยนายได้นะครับที่ได้กระหน่ำยิงกองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่เข้ามาประจำการได้มาลาดตระเวนตามพื้นที่ที่หวังจะบุกรุกเข้ามาในพื้นที่กะเหรี่ยงและกะยาที่ใดก่อนะครับพาพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ตามหมู่บ้านก็ได้อพยพออกจากพื้นที่เพราะว่าตื่นกระโดดตกใจกลัวที่ไล่ยินเชียงปืนสนั่นหวั่นไหวทั่วทุกทิศทุกทางนะครับเพราะว่ากองทัพคามายาหนึ่งสองหนึ่งจึงทางอาวุธปืนโคกและทางเฮลิคอปเตอร์อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้พี่น้องประชาชนได้หวาดกลัวต้องอพยพหนีไปอยู่ต่างจังหวัดและตามชายแดนต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในเวลากระหน่ำยิงกันและประทะกันอย่างดุเดือดนะครับในพื้นที่กะเหรี่ยงและทางเข้าของหมู่บ้านคองว่านะครับที่เป็นจังหวัดพารุโซนะครับและฝ่ายกองทัพเนื่นอ่องที่ได้เสริมการเข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยงรัฐกยาและในพื้นที่หลายเกาะนะครับก็ได้มีการเสริมกำลังเข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมืองอ่องที่ได้สูญเสียในพื้นที่นี้ก็เป็นจำนวนมากและในเวลา สิบนาฬิกาสองนาทีได้มีรถกู้ภัยและเฮลิคอปเตอร์เข้ามาขนศพและขนผู้บาดเจ็บของกองทัพเมียนอ่องและพร้อมทางผู้พันของเมียนอ่องหนึ่งนายนะครับ แล้วฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ค่อยระแวงที่จะเข้าไปจุ่มโจมตีและกระหน่ำยิงกองทัพเมียนอ่องที่มาประจำการที่หวังจะขนอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารต่างๆที่จะไปเสริมให้แนวหน้าในลอยก่อและในจังหวัดลอยก่อนะครับแต่ฝ่ายกองทัพมินอ่องไม่สามารถเข้าได้นะครับก็ได้เสริมทางเฮลิคอปเตอร์แทนนะครับตอนนี้ในสนามบินลอยก่อนะครับเป็นจำนวนมากที่ได้ขนอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารและพร้อมกระสุนปืนที่จะเข้ามาเสริมให้หรือกองทัพข้ามายากของลูกน้องมินอ่องไล่ประจำการในลอยก่อนะครับแต่ภายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่เข้ามาล้อมและซุ่มโจมตีนั้นก็รออยู่ตลอดเวลานะครับไม่ให้กองทัพเมียนอ่องเข้าได้นะครับกองทัพเมียนอ่องก็ไม่สามารถเข้าได้ไล่เสริมทางเฮลิคอปเตอร์แทนแล้วหลังผ่านไปสิบห้านาทีนะครับได้มีฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่มาทางขบวนรถ สามถึงสี่ คันได้นะครับแอบเอารถจากบ้านหรือรถทหารที่หลักแปลงนะครับเข้ามาและมาโดนทุ่นระเบิดอีกสองลูกนะครับเพราะว่าหลักระเบิดของกองกำลัง เค เอ และ เค เอ็น ดี เอฟ ของกะเหรี่ยงกะเรนีได้ดักไว้นะครับก็ได้ทำการเสียหายย่อยยับนะครับแล้วฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มประชมที่เป็น เค พี ดี เอฟ ไล่เข้าไปจัดการลูกน้องมินอ่องที่เข้ามาประจำการได้เข้าทางป่าอีกเป็นจำนวนมากนั่นก็เลยถูกซุ่มโจมตีด้วยสไนเปอร์อย่างแม่นยำประมาณสิบห้ากระบอกได้นะครับและทำให้ทหารมินอ่องที่ได้ล้มตายตามป่าก็มีเยอะนะครับตอนนี้ไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าทั้งสองฝ่ายได้ตึงกำลังกันและกระหน่ำยิงกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับและของการบาดเจ็บและเสียชีวิตฝ่ายกองกำลังกลุ่ม พี ดี เอฟ ที่ได้เข้าจุ่มโจมตีก็ได้เสียชีวิตไปอีกสี่รายและบาดเจ็บประมาณแปดรายได้นะครับกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่เข้าพื้นที่และปฏิบัติตามในพื้นที่ต่างๆนั้นก็ได้ถูกทางเฮลิคอปเตอร์ทิ้งระเบิดลงและยิงลงมาทางปืนกลเช่นกันนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าที่มีกำลังและอาวุธเหนือกว่ากองกำลังกลุ่ม พี ดี เอฟ และ เค เอ็น ดี เอฟ เค เอ ที่ประจำการในพื้นที่ของว่าก็ได้ถูกพม่าจัดการเช่นกันนะครับเพราะว่าลูกน้องมินอ่องที่มาจัดการกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และ เค เอ นั้นก็เอารัดเอาเปรียบและอาศัยทางเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ประมาณ สามถึงสี่ ลำได้นะครับที่ได้ยิงลงมาทางอากาศนะครับแล้วเมื่อคืนได้มีเครื่องบินขับไล่หนึ่งลำนะครับมาถึงระเบิดไทยในหมู่บ้านของว่าหนึ่งลูกก็กลับไปนะครับทำให้พี่น้องประชาชนไล่ตื่นกระหนกตกใจไม่กล้าหลับไม่กล้านอนนะครับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่เป็น เค พี ดี เอฟ ที่ได้พักอาศัยและปฏิบัติการตามพื้นที่ชายแดนรัฐสารที่เป็นเจ็ดกะเหรี่ยงและสารไทยใหญ่นะครับก็ได้ เพิ่มกำลังลงมาในพื้นที่ของบ้านเชียนแก่นห้าสิบกันนายนะครับแล้วกองทัพมินอ่องที่ออกมาทางภาคทกายนะครับที่จะเข้ามาเสริมในพื้นที่ของว่าอีกประมาณร้อยนายได้นะครับมาทางยานพาหนะที่มาติดกับทางเข้าของหมู่บ้านตีเปาะนะครับก็เป็นที่ติดกับรัฐจานั่นเองนะครับไม่สามารถเข้าได้ตอนนี้ก็ยังสารงานให้ขนเฮลิคอปเตอร์มาดูแลถนนและทางเข้าของหมู่บ้านที่เปาะให้หน่อยนะครับตอนนี้มีการประสานงานไปทางมันดาเลและเนปิตานะครับหลังผ่านไปประมาณสามสิบนาทีได้นะครับและมีเฮลิคอปเตอร์สองลำได้ที่เข้ามาตรวจสอบในพื้นที่และบริเวณทางเข้าหมู่บ้านของทีป้อในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงกะยานะครับแต่ไล่ถูกกองกำลังคุมปกป้องพี่น้องประชาชน พี ดี เอฟ และ เค เอ เค เอ็น ดี เอฟ นะครับก็ได้กระหน่ำยิงกองทัพลูกน้องเหม็นอ่องที่ตามท้องถนนและตามป่าต่างๆนะครับก็กองทัพเมียนอ่องลุดเข้ามาก็ได้ถูกกระหน่ำยิงอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ลูกน้องเมียนอ่องได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าอีกห้ารายเช่นกันนะครับภายกองกำลังพี่น้องกระดิ่งแรงหรือ เค เอ็น ดี เอฟ และ เค เอ และกองกำลังร่วม พี ดี เอฟ นะครับก็ได้รับบาดเจ็บอีกประมาณสิบกว่ารายและเสียชีวิตหนึ่งนายนะครับเพราะว่าถูกทางเฮลิคอปเตอร์ของลูกน้องเมียนอ่องมาทิ้งระเบิดและยิงปืนกลลงมาอย่างมั่วซั่วพี่น้องประชาชนที่เข้าไปในเกษตรกรนะครับที่ไปทำเกษตรกรและไปทำสิ่งปลูกสร้างนะครับก็ได้ถูกกองทัพคามายาสามศูนย์เก้าของลูกน้องเมียนอ่องประจับกุมไปหก หกคนนะครับแล้วเอาเป็นตัวประกันให้พี่น้องประชาชนและกำนันเข้าไปถ่ายออกมานะครับแต่กองทัพเมียนอ่องไม่ปล่อยพี่น้องประชาชนนะครับแล้วกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และ เค เอ ก็ได้รอซุ่มโจมตีอย่างต่อเนื่องไม่ให้กองทัพลูกน้องเมียนอ่องลุดเข้ามาอีกนะครับตอนนี้ก็มีการวางทุ่นระเบิดและหลักระเบิดเพิ่มเป็นจำนวนมากนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การสู้รบกันที่ในพื้นที่กระเด่งนะครับผมก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ